สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR Motor ช่องที่รวมทุกเรื่องราวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่รีวิวจริงข้อมูลแน่นก่อนใครวันนี้ถ้าพูดถึงรถระดับตำนานที่อยู่คู่คนไทยมานานหลายสิบปีชื่อแรกที่หลายคนนึกถึงต้องเป็น Honda Super Cub และในปี สองพันยี่สิบหก นี้บอกเลยว่ากระแสร้อนแรงมากเพราะ Honda ได้เปิดตัว New Honda Super Cub สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วพร้อมปรับดีไซน์เทคโนโลยีและรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ให้ทันสมัยขึ้นแต่ยังคงจิตวิญญาณความคลาสสิกที่แฟนๆ รักเอาไว้ครบถ้วนตั้งแต่แรกเห็นจะสัมผัสได้ถึงความเป็น Super Cub แท้ๆไฟหน้าทรงกลมเอกลักษณ์ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เพิ่มความพรีเมียมด้วยไฟ แอล อี ดี รอบคันให้ความสว่างชัดเจนขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนหน้าปัดเรือนไมล์ถูกปรับใหม่เป็นแบบกึ่งดิจิทัลอ่านง่ายขึ้นแสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วระดับน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองและไฟเตือนต่างๆตัวถังยังใช้เส้นสายเรียบง่ายสไตล์เรโทรแต่สีสันใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก ทำออกมาได้ดูสดใสและหรูหรามากขึ้นเหมาะทั้งวัยรุ่นและผู้ใหญ่ที่ชอบความคลาสสิกเหนือกาลเวลาด้านเครื่องยนต์ New Honda Super Cub สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่ให้ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิมขี่จริงในเมืองสบายมากแรงมาแบบนุ่มนวลไม่กระชากเหมาะกับการใช้งานประจำวันทั้งไปทำงานไปเรียนหรือขี่เที่ยวใกล้ๆอัตราเร่งต้นดีขี่ง่ายแม้เป็นมือใหม่ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติที่หลายคนชื่นชอบไม่ต้องบีบคลัตช์ให้ยุ่งยากใครไม่เคยขี่มาก่อนก็ปรับตัวได้ไม่ยากช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิกด้านหลังเป็นโช้คคู่ปรับเซตมาให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นขี่ผ่านถนนขรุขระหรือหลังเต่าก็ยังนุ่มสบายระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมระบบ เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถส่วนเบรกหลังเป็นดรัมเบรกที่ให้ความหนึบเพียงพอกับการใช้งานจริงล้อซี่ลวดขนาดกำลังดีพร้อมยางที่เกาะถนนดีขึ้นกว่าเดิมอีกหนึ่งจุดเด่นของ New Honda Super Cub สองพันยี่สิบหก คือความประหยัดน้ำมันที่ยังคงเป็นจุดขายหลัก Honda เคลมอัตราสิ้นเปลืองมากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าประหยัดสุดๆในยุคนี้ถังน้ำมันความจุประมาณ สี่จุดสอง ลิตรเติมเต็มถังสามารถขี่ได้ไกลใช้งานยาวๆ โดยไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้นความสูงเบาะกำลังดีผู้หญิงหรือคนตัวเล็กก็สามารถวางเท้าได้มั่นคงพื้นที่เก็บของใต้เบาะแม้ไม่ใหญ่มากแต่เพียงพอสำหรับของใช้จำเป็นและยังสามารถติดตั้งตะแกรงหน้าและหลังเพิ่มได้ตามสไตล์ Super Cub แบบดั้งเดิมสำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย New Honda Super Cub สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวด้วยราคาประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ถึง ห้ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับสีและรุ่นย่อยซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายเมื่อเทียบกับคุณภาพความทนทานและชื่อเสียงของ Super Cub ที่พิสูจน์มาแล้วทั่วโลกว่าเป็นรถที่ใช้งานได้นานดูแลง่ายอะไหล่หาง่ายและราคาขายต่อดีมากใครที่กำลังมองหารถใช้งานในชีวิตประจำวันขี่สบายประหยัดน้ำมันดีไซน์คลาสสิกไม่มีวันตกยุค New Honda Super Cub สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากไม่ว่าจะซื้อขี่เองหรือซื้อเป็นรถคันแรกก็ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อไม่พลาดข่าวสารมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ก่อนใครครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ